แล้วไม่มีคูปอง อ้าว แล้วเราจะทำฮานากาตะไงครับ ว่าที่ลูกรักคนใหม่ อ๋อ อยู่ในกาชา นี่ ต้องอยู่ตัวนี้ ค่าเสียหายมันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คืออยากได้อ่ะ ดอกแรกมาเลย
เข้าสู่การสุ่มฮานากาตูดนะครับ อันนี้มันคือไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนขั้นแล้วใช่ปะคือแบบมาแน่ สุ่มเอ่อจำนวนคงเหลือสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้ง เมื่อกี้สุ่มไปสิบครั้งสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคูณหกสิบผมประมาณสองหมื่นสองหมื่นตองนี่ครับสิงหาอีกตู้ก็น่าจะเสื้ออ๋อเสื้อเหรอ เฮ้ยเศษมา แต่มันล้างตู้อยู่แล้วแหละมันไม่ต้องเดาอ่ะดีน่ามันมันอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ มันไม่เคยให้เราได้แบบ ราคาถูก เอ่อตอนนี้เท่าไหร่วะยี่สิบสามสิบทีละสามสิบห้าเหมาตู้โชว์ไปอุ้ยไม่เหมาได้ไหมวะ ไม่อยากเหมาเลยอ่ะ อันนี้สามสิบห้าครับ อันนี้สี่สิบละ มีคนได้ก่อนตู้เหมานะครับ โอเคครับ คุณกีรติขอบคุณมากครับกดติดตามสี่สิบห้าครับคุณโซฮานเออครับผมไม่ได้เป็นหัวครับ ต้องเป็นคุณบอลนะครับ ใช่ครับใช่ครับ ติดต่อคุณบอลได้เลยอ่าอ่าครั้งที่ห้าสิบครับ ให้เรามีดวงกับเขาบ้างหรือว่า แบบนานๆได้แบบว่า day one อะไรเงี้ยเออไม่เคย day one เลยนะเว้ยไอ้ดีเนี้ยผมแบบสายประหยัดมาโดยตลอดหกสิบละคุณบอลอยู่ในไลฟ์ไหมครับ เห็นว่าเมื่อกี้กำลังกลับบ้านครับอีตู้เป็นรูนกับโปรไฟล์เหรออุ้ยตกใจ <laughs> เห็นหน้ามาอ่ะหกสิบห้าครับ day one day เหมาเออจริงเรามาเหมากันทุกคน เออไม่มีเสื้อเหรออุ้ยมาอีกแล้วอ่ะเออเหลือส่วนเหลือเศษอีกสิบสามอัน โอเคห้าห้าสิบทีแล้วครับ ชื่อในเกมอะไรอ๋อโอเคนั่นแหละคุยกันเลยเอ่อหกสิบห้าเอ้ยเจ็ดสิบแล้วดิเจ็ดสิบห้าอ๋อบัตรมา คือเราต้องได้แผ่นดิสนี่ใช่ปะอุ้ยอ๋อแต่ top ของ top มันคือสามใบตกใจอะไร โอเคแปดสิบห้าแปดสิบห้าทีครับแผ่นดูตังเรามาเหมากันใช่ใช่ดูไว้ แล้วอย่าไปทำตามทุกคน อันนี้ผมลูกรักคนใหม่ครับ เอาสักหน่อยเก้าสิบห้าแล้วโอเคหนึ่งร้อยครั้งครับหนึ่งร้อยผ่านเอ่อถ้ากับใช้ไปแล้วหกพันคูปอง ไวมาก โอเคหกพันคูปองผ่านนะครับ ลูกรักลูกรักคนใหม่ ต้องฝึกเล่นให้ให้เป็นให้ได้ โอเค อ่า ครั้งครั้งนี้ร้อยสิบละการันตีคืออีกสองร้อยแปดสิบสองครั้ง มันมีอยู่จริงใช่ไหม <laughs> ไอ้ก่อนการันตีมันมีอยู่จริงใช่ไหมตอนนี้ร้อยร้อยสิบแล้วครับ ร้อยสิบห้าแล้วร้อยสิบห้าแล้ว โอเค อันนี้ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ อืม ผมเหลือจิ๊กซอว์สิบอันอ่ะคือแบบว่าเราต้องได้จิ๊กซอว์ โอเค อ่า ร้อยสามสิบแล้ว อ่ะมาว่ะเอ่อจิ๊กซอว์เหลืออีกเก้าครั้งครับ แบบนี้คือเหมาอืม น่าเบื่อเหมือนกันนะดีน่าเนี่ย มันมันกาชาปลอมอ่ะร้อยสี่สิบทีแล้ว โอเคเอ่อจิ๊กซอว์เหลืออีกแปดอัน หมดตู้มันน่าจะได้ถึง S นะคิดว่า ร้อยห้าสิบผ่านแล้ว จิ๊กซอว์ไม่พอเทจิโกไปก่อนได้แล้วซากุสามกดทีเดียวออกทั้งชุดทั้งตัวจริงเหรอเฮ้ยดวงดีมากเลยนะ คือดวงแข็งกับดีน่านี่ <laughs> ถือว่าดีอ่ะยิ่งกว่าถูกหวย ถ้าดวงเยี่ยมเอาตัวคลิก <laughs> ลึกไปลึกไปลึก โอเคร้อยหกสิบร้อยหกสิบทีแล้ว ร้อยหกสิบทีแล้วทุกคน เออยาวนานมากเลยเป็นการสุ่มที่ยาวนานมากเลย โอ้ มันดูแบบไม่มีความหวังเลย rate มันเท่าไหร่มันก็ไม่บอกเว้ย เล่น เอ็น บี เอ อยู่ไหมครับเล่นครับ เล่นอยู่ครับ โอเคเศษอ่าอีกเจ็ดทีเราสุ่มไปแล้วร้อยเจ็ดสิบครั้งครับ มันลึกจังวะมันยากมากเลยอ่ะ ร้อยแปดสิบผ่านแล้วมันจะเกินไหม เฮ้ย พี่นัทขอบคุณมากครับสิบดาว ผมหนีเกมบาสไป อาร์ โอ วี แล้วนะเกมบาสน่าเบื่อหมดเลยมันจะเงาๆหน่อยครับพี่นัทขอบคุณมากนะครับ เอ่อร้อย หนีไป อาร์ โอ วี เหรอ อาร์ โอ วี เจ็บหนักกว่าหรือเปล่าเพราะว่า skin ใหม่เพิ่งเข้าด้วยถ้าเล่นคลิกซี่ก็คงโดนนะ น่ารักมากเลย skin ใหม่คลิกซี่แต่เห็นคนโดนไปหกพันใช่ไหมหกพันไม่พอมี skin นี่มาอีก skin เอ่อบลีชบลีชมารี มาวนนะครับตู้บลีชใครพลาดไปก็ไปกดกันได้ครับ เห็นโดนแล้วเจ็บหนักอยู่ชิ้นส่วนผมเหลืออีกห้าอันครับ ตอนนี้ร้อยร้อยเก้าสิบทีละ เกมบาสมันแพงอ่ะ <laughs> เหมาตู้ขนาดนี้ให้ใครเล่น ผมแบบต้องสุลต่านอะไร โอเค นี่มันเกลือเออโคตรเกลือเลยอ่ะโอเค เออ โอเคสองร้อยสิบแล้วครับตอนนี้ บีดมารอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว <laughs> คูปองเยอะจังเออ เติมมาเอาฮานาครับพี่ จะหมดละ <laughs> จะหมดละได้ได้เล่นแค่ตัวเปล่า มันก็เกินไปนะถ้าแบบ ถ้าเติมขนาดนี้เราได้ได้เล่นแค่ตัวเปล่าเนี่ยมัน บีดมารอบสุดท้ายแล้วไม่ลดเลยนะวันนี้ใช้ใช้อะไรนะพี่ ใช้หมดไหมน่าจะหมดนะพี่เพราะว่ามันลึกมากเลยครับตู้มันการันตีสี่ร้อยทีอะพี่ เอ่อจิ๊กซอว์ผมเหลืออีกสามที ตอนนี้สองร้อยสามสิบแล้วปะ อุ้ยมารัวอยู่นะไอ้อันเนี้ย แต่แบบว่าไม่ไม่ดีใจเท่าไหร่เพราะว่าคือเราต้องซีดีออกเท่านั้นนะ อุ้ยมามาวะเหลืออีกอันเดียวแล้ว จิ๊กซอว์แต่การันตีผมอีกร้อยร้อยกว่า ไม่มาวะ <laughs> อยากกลับไปเล่นแซมอยู่แต่ไม่อยากเจอน้องๆเลยอืม <laughs> ก็นิดนึงครับ ต้องทนหน่อย ทนแค่สองแรงไหมเออพอไม่ตายก็ไม่เจอหรอก โอเคตอนนี้เรา ไปกันที่เท่าไหร่วะสองร้อยเอ้ยสามร้อย ใช่สามร้อยแล้วอุ้ยหมดแล้วชิ้นส่วนจิ๊กซอว์หมดแล้ว เออ กดไปที่สามร้อยสิบครั้ง สามร้อยสิบครั้งแล้วครับ เหนื่อยจังเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สามร้อยสิบดิ สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ โทษทีโทษที นี่ ลึกมากเลย ถ้าได้ซีดีเลยมันจะขึ้นข้อมูลตัวโชว์ครับอ๋อโอเค อ๋อเออใช่มันจะขึ้นหน้าจอนั้นอ่ะ อืม อิจิโกะร้อยเก้าเก้าเบียคุยะเบียคุยะสองพันเหรอ อืมผมอยากได้เอ่ออิซึกายะมากกว่าแต่มันมันเจ็ดพันนี่มันก็หนักไปครับ <laughs> เอ่อ เอ่อบัตรฝึก อ๋อการการันตีอีกร้อยทีการันตีแล้วอะ หนักมากเลยว่ะ แม่งสุ่มเกมนี้มันมันไม่สนุกอะมันเหมือนแบบมาชดใช้กรรมยังไงไม่รู้อะ จิ๊กซอว์ครบแล้วอะเหลือแค่ซีดีมาเพราะว่าบัตรฝึกเนี่ยผมคิดว่า คิดว่าผมคิดว่าน่าจะไปรอไอ้พวกตู้ลดราคาอะไรเงี้ย มันคุ้มกว่า กาชาปลอมไปก็ไก่ <laughs> ไม่ไหวแล้วอุ้ยไอเนี่ยออกไวจริงๆอะจิ๊กซอว์อะถ้าออกครบอะถ้าตัวมาคือแบบมันจบแล้วอะ มันลุ้นแค่ซีดีแล้วจริงๆคือแบบว่า ถ้าเติมขนาดนี้ได้ได้แค่ซีดีเปล่ามันมันโหดร้ายอะ อ๋อ ทรมานว่ะเปิดเล่นเนี่ยวันนี้ได้เล่นไหมโอ้ย ขวดน้องขวดน้ำก็ยังแบบเอาไว้เนาะคือจริงๆมันน่าเอาออกไปได้แล้วอะเกมเปิดตั้งกี่ปีแล้วยังเอาขวดน้ำมาอยู่โอเคสามร้อยสิบทีแล้วทุกคน สามร้อยสิบทีแล้ว โอเคเราจะไปกันต่ออ่า ทั้งหมดนี้ก็สามร้อยสี่สิบครับ ผมยังหวังอยู่นะหวังเล็กๆอยู่ว่า ออกก่อนการันตีได้ไหมวะมันจะหมดตู้แล้วอะ อืม unlucky เกินไปโอ้จริงจริง ตัวแรกที่ผม day one ด้วยนะ ไม่คุ้มเลยอ่ะ ไม่คุ้มเลยอ่ะกลับไปได้ไหมขอขอ reset ใหม่ได้ไหมไม่เปิดแล้วอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะผมกลับไปเล่นซากุดีกว่า ไม่เอาละ โอ้โห โอ้ยไม่มาอีก เหลือห้าสิบทีแล้วเนี่ยจะการันตีแล้วโอ้โห วันนี้ไม่ได้พลิก ไม่ <laughs> ได้เล่นเหรอเออ เออเสียดายคูปองจริง โอ้โหมันไม่มีลุ้นเลยว่ะ ไม่มีลุ้นเลยว่ะ ไม่คูปองจะหมดแล้วว่ะ <laughs> จะหมดแล้วว่ะเออจะหมดแล้วกินเบียร์ดีกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไงดีคูปองจะหมดแล้วยังไม่มาเลยโอ้ขวดน้ำ อืม สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันคูปอง เออ
ชนะแล้ว <laughs> ชนะแล้วชนะแล้ว เออ และแล้วฮานากาตะผมก็ เจอกับวินแรกนะครับอืม เราไม่ทำแน่ๆ <sighs> เหนื่อยเหลือเกินนะครับเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวเหลือเหลือคูปองไม่หน่อยดีกว่าเผื่อมันจะมีแบบแพ็คดงแพ็คเด้งอีกนะ อ๋ออ๋อผมไม่ได้กดเหรอ สองหมื่นเพื่อการนี้ ผมไปละโอเคครับเจอกัน ทำไมมิโดริมะมายืนสีครับ <laughs> เออเหมือนอยู่เหมือนอยู่ เพราะพื้นที่ของฉันน่ะ เอ้ย พื้นทุกพื้นที่ในสนามของฉันอะ มันพูดว่าอะไรวะลืมละ บายครับพี่โอเคครับ ส่งให้ฮาเซก่อนเพราะได้ assist อ๋อโอเค
さあオフェンスだ。
นี่กดคอย <laughs> เก็บอันติไว้เกมหน้า <laughs> อ๋อ เขาอาจจะแบบว่าไม่มีไม่มีแบบว่าจังหวะตบหรือเปล่า เจอกันเหรอ เออ เออกดดักพี่อะดิ ใช่เปล่า สารภาพมาว่ากดดัก เห็นพี่เล่นอ่อนแล้วกดดักพี่อะดิ เออ โอ้ จำบอลแพ้กันว่า เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้ไป
なめるなよ。
มันอ๋อ ผมไม่ได้อัพท่าส่งมันเลยแบบ ดูส่งช้าๆ ดูกลวกไปหน่อยอะไรเงี้ย
うん、いい感じだ。
หรือว่าเราต้องอัพท่าส่งไว้หนึ่งวะ
上等だ。
ไอเราก็ตบแม่นซะด้วยอ่ะเด้
よし。もう手加減はいらんぞ。
まぐれがあるか。
เอ้ยก๊อปท่าเราด้วย
絶対勝つんだ。
เออ นิดนึง นิดนึง นี่ สเต็ปกดสกรีน โอ้ เราได้จาก เอ็น บี เอ มานะครับ อุ้ย เฮ้ย มัน rebound แบบ
ナイスパス。
rebound ไวเหมือนกันนะ มันเหมือนโดดสูงแปลก
よし、乗ってきたぞ。
ๆ โอเควะ โอเคละ โอเคละ ถ้า rebound ชนะ สอง ซี นี่ก็ ก็โอเคนะ ถือว่าแบบผ่านนะ เออ
しまった。
สวยครับ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
อุ้ยเดาสอง <laughs> นึกว่าจะหมุนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วรออยู่
もう手加減はいらんぞ。
ก็รออยู่ อุ้ยไม่ได้ละ พื้นที่ไม่ดีเมื่อกี้
まぐれがあるか。
อุ้ย
勝つ。絶対勝つんだ。
ไล่มาแล้วแต้มอ่ะ แล้วลงไง แดงแต่ลงไง มากระดวงจริง ดังไหม โอ้โห มันเบียดผมไปไกลมากเลยอะ
勝つ。
เรื่องเบียดอะมันยัง
絶対勝つんだ。
ผมว่ามันยังเบียดสู้ กอลิไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นเซนเตอร์ตัวบางนะครับ ผมยังรู้สึกว่าฮานาสองมันยังมีความ มีความแกร่งกว่า แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะ แบบ rebound แบบ
絶対勝つんだ。
แย่ง rebound ได้ดีกว่า ทำไปทำไมไม่รู้ ถึงบอกว่าทำรูนิกชุด อ๋อ ใส่พลังดู อ๋อ โอเค
まぐれがあるか。
เนี่ย แต่แบบว่ามัน มันเหมือนเป็นตัวแบบแย่ง rebound เลยอะ โอเค โอ้ย ห้ามเบียด ห้ามเบียด
待ちくたびれましたよ。
เบียดแล้วแบบเจ็บ เจ็บเอง
うん、いい感じだ。
แต่ว่าถูกหลักแล้ว ถ้า ถ้าเจอ กอลีอะไรอย่างงี้นะ คือถ้าได้แค่นี้มัน คิดว่าพอใจแล้วอะ
なめんなよ。
เพราะว่ามันรีสู้สอง สองเซนเตอร์อะ ทำได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ
ナイスパス。
เนี่ย
ナイスプレーだ。
เนี่ย <laughs> แล้วเราไปทำเสียไง
まぐれがあるか。
ไม่ เอายังยังไม่เสมอ
なめんなよ。
อุ้ยเราไปทำเสียไง อยากลอง อยากลอง วัยรุ่นอยากลอง
ナイスプレーだ。
これが俺の本当の姿だ。負けねえ、負けねえぞ。
เฮ้ยรบกวนทันหรือเปล่า อึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ
もう手加減はいらんぞ。
โอ้ย โอ้ย แม่นว่ะ มากระดวงจริงๆ ตานี้
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เกมนี้มันสกรีนมันดูไร้ไร้สาระจริงๆว่ะ ห้ามห้ามติดจาก เอ็น บี เอ เลยอะ อุ้ย
一つ教えといてやるぞ。
โดนดังอัด
バスケットは算数じゃない。ナイスパス。
โอ้ย แม่น
もう入るのを確信してた。
ลองใส่พลังไหมล่ะ สักตา อุ้ย เอาเลยเหรอ ไปอีกทีดิ
打った瞬間
โอ้แม่นจิน
もう入るのを確信してた。
นี่มันจินระดับจักรวาล ตัวโหดไหมครับ เก่งครับ <laughs> เก่งครับ แต่ผมว่ามัน มันยังไม่เหมือนตอนอาคังิมาหรือเปล่า อาจจะเพราะแบบตัวมามันไม่มีบั๊กอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ดูฉีกขนาด ขนาดตอนอาคังิเข้า มามามาตาสุดท้าย ตาสุดท้าย โอ้ย มันเด้งไปข้างนู้นว่ะ โอเค มาละ โฉบมารีบาวของเรา
どうだ、また決めたぜ。
อืม
恐ろしいやつ。もう手加減はいらんぞ。
หูย ไวกว่า
決めてやる。どうだ、また決めたぜ。
ต้องลองท่าดังหน่อยละ อาคังงีจะตบได้เปล่า โอเค
決めてやる。なめんなよ。お前には無理。
อุ้ยตบได้ <laughs> ตบแม่นจัดเลย
ナイスプレーだ。
เหมือนจะจบไวว่ะตอนนี้
もう手加減はいらんぞ。上等だ。
เฮ้ย อุ้ยไม่ไหวละ พวกตบสองเป็น
お前には無理。
อาฮะ ไม่ไหวละไม่ไหวละ
お前には本気を出すぞ。
สวยขอบคุณมาก
もう手加減はいらんぞ。
<laughs> ส่งช้าไปหน่อยวะโทษที เอาเอาไปเอามาจะเสมอแล้วนี่
ナイスプレーだ。俺を信じろ。王者海南をなめんな。
โทมาฮอกดัง
お前には本気を出す。
อุ้ยเต็ม ไอ้ อ่าอุ้ยผิวผิว
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃない。面白い。
นี่ขออันตีสักท่าเนี่ยจบเลย
もう手加減はいらんぞ。
อืม
恐ろしいやつ。お前には無理。
มากิระวังระวังอยู่ แต่เขาใช้อันติทำแต้มอ่ะ ส่วนมากอ่ะ
恐ろしいやつ。
สวย เอ้า โดนเฉย ดังยัดเข้าไป มันก็เสียวๆอยู่นะ
一つ教えておくよ。バスケットは算数じゃない。
อ่า ดูไม่ออกอันไหนแบบเป็นดังธรรมดาอันไหน Tomahawk Dunk งง
うん、いい感じだ。もう手加減はいらんぞ。恐ろしいやつ。青フェイスだ。
ดังยัด ยัดรัวๆอาคังงีแบบ เมาหมัด เมาไม่ไหว <laughs> เมาหมัดไม่ไหว อุ้ย
全国制覇。決めてやる。上等だ。
เออ ตบได้ตบไปดิ แม่งดังสามตัว อุ้ยรีบาวไม่ได้ โอ้โห
決めてやる。
เบียดยับ
ナイスプレーだ。
เอ้ย โดนแล้ว
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。王者海南をなめんな。俺が今年のナンバーワンルーキーだ。俺が今年のナンバーワン。
จบ